ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมมีพลขับ อีกคนหนึ่งคนแรกก็ ไปสอบปลัดอำเภอได้นะครับอยู่ที่บุรีรัมย์ตอนนี้เป็นป้องกันจังหวัดอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับคนที่สองผมก็ให้ย้ายกลับมา เขาก็เป็นห่วงผมครับบอกว่าผมห่วงนายครับบอกไม่เป็นไรผมขับรถได้ ยังมีเรี่ยวมีแรงอยู่นะครับ และมีอะไรก็ ยามเป็นยามตายก็จะเรียกมารวมตัวกันนะครับ ขอให้พี่น้องทหารหาญนะครับ อย่าเสียกำลังใจนะครับอย่าเสียกำลังใจนะครับท่านยังต้องทำหน้าที่ ปกป้องอธิปไตย ปกป้อง ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์จากการกระทำของ เขมรนะครับ ท่านอย่าเสียกำลังใจนะครับท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับ ท่านไม่ได้ผิดได้พลาดอะไรเลยนะครับ ท่านทำหน้าที่ท่านดีแล้วครับ เด็กมันก็มีความเครียดนะครับเด็กก็มีความเครียดนะครับ เราทำยังไงจะหาทาง เยียวยาให้เกียรติเขาในฐานะชาวบ้าน เจอเขา ต้องให้เกียรติเขาชื่นชมเขานะครับชื่นชมเขานะครับ เขาไปเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเราที่อยู่แนวหลัง ได้กินหรูอยู่สบายนะครับ ผมมองว่ามันยังไม่จบแล้วครับไทยกับกัมพูชานะครับ ท่านคิดดูการเจรจาที่จะเกิดขึ้นอีกเนี่ย ผมว่า โดยส่วนตัวผมมองนะครับตามหลักสากล เพื่อให้สังคมนานาชาติเขามองว่าเราไม่ใช่คนเกเร มันก็จำเป็นต้องมีการเจรจารัฐบาลก็ต้องเปิดการเจรจา แต่การเจรจา ยังไม่ต้องไปเจรจาทราบผลแล้วครับ คุยกันไม่รู้เรื่องแน่ คุยกันไม่รู้เรื่องแน่เพราะว่าเขมรออกแถลงการอย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับว่า ต้องการยึดเอาสี่ปราสาท เขาบอกว่าเป็นของเขาเขมรมันบอกว่าเป็นของเขมร แล้วมันก็กล่าวหาไทย ว่ารุกล้ำอธิปไตยมันนะครับ11 จุด นะครับ แล้วมันก็ยึดมั่น แผนที่1:200,000 มันแถลงการออกมาอย่างนี้มันจบแล้วครับไปคุยอะไรอ่ะ ไปคุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว นะครับ ไปคุยมันก็เราก็จะไปขอว่าให้มันเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งมันก็ไม่ทำมันบอกมันไม่ได้วาง นะครับ มันบอกมันไม่ได้วาง มีแต่มันจะเจรจาต่อรองว่าขอให้เราถอนทหารหรือลวดหนาม เพราะนั้นเนี่ย ผมว่าไปคุยก็ไม่ได้ผลนะครับและผมประเมินสถานการณ์นับ แต่นี้ต่อไปนะผมว่ามันจะต้องโจมตีเข้ามาตรง ช่อง ไอ้ตรงช่องอะไรนะที่ว่าเราไปยึดแล้วนะฮะที่มันมาสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้เนี่ยนะครับ ตรงนั้นน่ะ มันจะบุกตรงนั้นนะฮะ นะครับ ตอนนี้มันก็ส่งโดรนมาเต็มไปหมดแล้วเต็มพื้นที่เราไปหมดแล้วนะครับทางกองทัพตรวจพบเนี่ย จะเป็นร้อยลำช่องอานม้าใช่ตรงช่องอานม้าเนี่ย <coughs> ช่องอานม้าเนี่ยมันบุกเข้ามา จนมาสร้าง อนุสาวรีย์แล้วนะครับอนุสาวรีย์แล้ว จนเอาประชาชนพี่น้องประชาชนมาเปิดเป็นตลาดแล้วครับช่องอานม้าเนี่ยผมว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่เปราะบางมากนะครับ เป็นจุดที่เปราะบาง ตรงเนี้ยผมคาดว่าจะเกิดการปะทะกันก่อนนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณแนวนั้นก็ต้องรับฟังฮะอย่าไปตื่นตระหนกนะครับอย่าไปตื่นตระหนก และน้องๆทหาร ที่ประจำแนวชายแดนนะครับ1อาวุธยุทธภัณฑ์ เสื้อเกราะ ภูมิประเทศเราได้เปรียบ นะครับเราได้เปรียบ ปะทะกัน ในพื้นราบระหว่างทหารราบกับทหารราบด้วยกัน เรามีเครื่องบิน มีปืนใหญ่ที่จะสนับสนุนนะครับเพราะนั้นเนี่ยขอให้ขวัญกำลังใจของน้องเนี่ยอย่าขวัญเสีย อย่าขวัญเสียครับอย่าขวัญเสียนะครับอย่าขวัญเสีย คนเราถ้าดวงจะถึงฆาต น้องจะปลดประจำการมาแล้ว หรือน้องจะได้ลาพักน้องขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไปธุระ ยางระเบิด อันตรายมากกว่าครับ ยางระเบิดอันตรายมากกว่าดวงไม่ถึงคราวมันไม่ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาสจริงๆนะครับ มันจะ มีเหตุทำให้รอดนะครับแต่ น้องก็ต้องระมัดระวังเวลาใช้ ข้าวหลามในการต่อสู้ในสมรภูมิกลางคืนแสงไฟมันจะแลบนะครับ หมอบให้ดี เคลื่อนย้ายจุดให้เร็ว นะครับอย่าไปเสียขวัญกำลังใจลูกนะ อย่าไปเสียขวัญกำลังใจนะครับอย่าไปเสียขวัญกำลังใจ ที่ผมมาพูด ไม่ใช่ไม่เคยผ่านเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเหตุการณ์ปะทะ ผมก็ผ่านมา มากพอสมควรลูกนะเหตุการณ์ปะทะกันด้วย อาวุธหนักอย่างนี้ผมก็ผ่านมาพอสมควรลูกก็พอมีประสบการณ์ที่จะแนะนำหนูได้นะครับแล้วก็ <coughs> ผมมองว่าตัวแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย จะทำให้ขวัญกำลังใจของทหารเนี่ยดี นักรบเนี่ย มันต้อง ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเรา นะครับ อันเนี้ยแม่ทัพภาคที่สองทำเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อร่วมงานเชื่อมั่นในตัวแม่ทัพภาคที่สองว่าไม่ทิ้งลูกน้อง ร่วมเป็นร่วมตาย นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใจลูกเขาภาษานักรบเขาบอกไม่ได้ใจลูกน้องเนี่ยนะครับ มันจะยิงใส่กระบาลผู้บังคับบัญชาเอานะครับแต่อันเนี้ยแม่ทัพภาคที่สองทำดีแล้วนะครับ ท่านอย่าไปเสียขวัญและกำลังใจนะครับ ตอนนี้ I.O. ของฝ่ายตรงข้าม ของเขมร มันก็ปลอมรูปปลอมหน้าปลอมชื่อและมันพิมพ์ภาษาไทยได้มันก็อาจจะมาต่อว่าทหารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าไปเสียกำลังใจครับ เรามั่นใจว่าเรากระทำในสิ่งที่ถูกแล้วนะครับ ผมชื่นชมแม่ทัพภาคที่สอง <coughs> กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ท่านไม่ต้องห่วงตัวแม่ทัพภาคที่สองครับที่เหลือเวลาอีกกี่วัน เหลือเวลาอีกประมาณ 45 วันแม่ทัพภาคที่สองนี่ ยังไม่ได้พักแล้วครับ ผมวิเคราะห์นะครับไม่ได้พักแล้วครับถึงเกษียณวันที่30 กันยานี้ไม่ได้พักแล้วครับ ต้องมีภารกิจและหน้าที่ต่อไปแน่นอน นะครับ แต่จะตำแหน่งอะไร ผม ไม่บังอาจพูดได้นะครับแต่ผมเชื่อว่า แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ต้องทำหน้าที่ต่อไปต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับต้องทำหน้าที่ต่อไป แน่นอนนะครับ ท่านผมพูดวันนี้วันที่15 สิงหาคมนะครับท่านรอหลังวันที่30 กันยานะครับ ผมเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่สอง จะต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกนานนะครับอีกนานนะครับ แต่ว่าผมพูด ออกไม่ได้นะครับ คงไม่ใช่เป็นถึงองคมนตรีแล้วครับ เพราะว่าองคมนตรีจะต้องได้รับ ต้องในหลวงเลือกต้องในหลวงเลือกแล้วก็ตอนนี้มีเต็มแล้วนะครับทุกท่านที่เป็นองคมนตรีอยู่เวลานี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับแต่ว่า เราอย่าไปพูดถึงตำแหน่งเลยนะครับเป็นเรื่องของ เบื้องสูงนะครับเอาว่า แม่ทัพภาคที่สอง จะต้อง มีตำแหน่งหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ต่อบ้านต่อเมือง ต่อ ดูแล สถาบันพระมหากษัตริย์ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปครับนะฮะ แต่ไม่ใช่ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองต่ออายุนะครับไม่ใช่ครับนะฮะ ที่จริงก็อยากจะพูดเหลือเกินนะครับแต่ว่าไม่สมควรที่ผมจะมาพูดนะครับ นะฮะ คำถามช่องแดงจะค้างหน่อยนะครับท่านที่ถามทางช่องแดงเนี่ย นะฮะ วันนี้ลองมาไลฟ์ช่องดำดูนะครับ ก็จะพูดให้เพราะหน่อยเพื่อไม่ให้ผิดกฎชุมชนนะครับไม่นั้นเดี๋ยวเขาบล็อกผมอีกนะครับ ทุกคนทำหน้าที่กันนะตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่กันนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ไปต่อว่าใครนะครับไม่ได้ไปต่อว่าใคร รัฐบาลก็ทำหน้าที่รัฐบาลไปกระทรวงการต่างประเทศก็ทำหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศไปนะครับ ทุกคนก็ขยันขันแข็งในการทำหน้าที่นะครับ แม้แต่การอภิปรายในสภาจะมีคนมาให้ความเห็นมีคน มา ติติงนะครับ ไม่ใช่ผมว่าทุกคนทำหน้าที่ผมเข้าใจบริบทของแต่ละคนแต่ละท่านดีนะครับ ก็ติเพื่อก่อ ใช้คำว่าติเพื่อก่อนะครับติเพื่อก่อ ติเพื่อก่อทุกคนก็หวังดีครับทุกคนก็หวังดีนะฮะ เราในสถานการณ์อย่างนี้เราคนไทยอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันอย่าเพิ่งไปแตกแยกกันอย่าเพิ่งไปว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ อย่าไปว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ ผมเองเนี่ยจะ มีความรู้ ในการจะใช้เหล็ก มาทำแผ่นเกราะนะครับ เหล็กสแตนเลส อย่างเหนียวนะครับ และผมเห็น คลิป ที่มีน้องคนหนึ่งนะครับที่เขาไปตัดแผ่นเหล็กให้ทหาร ฟรีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ น้องท่านนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่อโรงงานอะไรก็ไม่รู้ว่ามีน้องคนหนึ่งเอาแผ่นเหล็กหนา10 มิลน่ะ เอาแผ่นเหล็กหนา10 มิลนะครับ ไปตัดนะครับมันไม่มีเสื้อเกราะดีๆมั้งครับ เอาไปตัดแล้วใส่ในเสื้อกั๊กอะโอ้โหหนักตายลูกใช้แผ่นเหล็กไม่ได้ คือแผ่นเหล็กเนี่ย มันต้องเหล็กมันต้องสแตนเลสเหนียว นะครับสแตนเลสเหนียวนะสแตนเลสเหนียวนะกัน ถ้า คนที่ทำบริจาคเนี่ยนะครับสแตนเลสเหนียวเนี่ยผมเองเนี่ยจะเอาแผ่นสแตนเลสนะครับแผ่นสแตนเลสมันมีหลายเกรดนะครับ ถ้าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะสแตนเลสเหนียวหนา2 มิล3 มิล4 มิล5 มิลอะไรเงี้ยนะครับ2 มิลนี่กันกระสุน พกสั้นได้ทุกชนิดนะครับทุกชนิดเลยนะครับ2 มิลเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็น ไรเฟิลขนาด 5.56 หรือ 7.62 คือกระสุนอาก้าหรือกระสุน M16 ก็จะต้องหนากว่านั้นนะครับและต้องมีแผ่นเซรามิกเนี่ย กันอีกชั้นหนึ่งนะครับแผ่นเซรามิกจะเบาหน่อยนะฮะก็ต้องสอบถามคนที่มีความรู้คนที่ผลิตขาย แต่ว่าแผ่นหนึ่งมันไม่กี่ตังค์แล้วครับแผ่นหนึ่งมันน่าจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ 4,000 ไม่ถึง5 ใบเทาแล้วมาตัดได้ตั้ง18 ตัวนะครับ18 ตัวนะครับ มีบางคน จะไปฉวยจังหวะ อย่าไปฉวยเลยครับมีแต่เสียสละกันเหมือนกับร้านโชห่วยร้านหนึ่งนะครับ ที่น้องทหารเข้าไปซื้อของเนี่ย น้องก็ซื้อกันอะไรนะครับข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นน้องไปซื้อ ผมขอบคุณเจ้าของร้านคนนี้มากเลยนะครับเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายบอกว่าผมไม่คิดเงินแล้วครับผมให้ฟรี ถ้าคิดเป็นเงินก็หลายตังค์นะครับ แต่น้ำใจเขาประเสริฐมากในยามนี้คนไทยเราช่วยกัน นะครับในยามนี้คนไทยเราช่วยกันนะครับ คนที่ช่วยทำให้ฟรีเนี่ยถือว่าเขามีน้ำใจนะครับเพราะมัน แผ่นสแตนเลสเนี่ยมันเหนียวมันตัดยากครับร้านที่ทำชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ผมจำไม่ได้แล้วครับจำไม่ได้นะฮะเห็น ผมเองนี่ไม่กล้าเปิดรับบริจาคนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ มีเรื่องครหานินทานะครับว่า รับบริจาคไปแล้วนี่เอาเงินไปทำอะไรอย่างไงนะครับผมก็เลยไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ยามศึกยามสงครามอย่างนี้ อย่าไปแสวงหาผลกำไรเลยนะครับ ผมรู้ไงผมรู้ต้นทุนไงครับผมรู้ต้นทุนครับ ผมรู้ต้นทุนนะครับ ว่า มันเท่าไหร่นะครับผมรู้ต้นทุนนะครับ แต่ผมจะไม่ออกมาต่อว่าใครอะไรใครนะครับต่างคนต่างทำไปนะครับ ผมทำมาตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเงินซื้อ มันไม่มีเงินซื้อให้ลูกน้องนะครับ ไอ้มันจะเป็นเส้นใย ปกติจะเป็นเส้นใยเคฟฟ้านะครับเส้นใยสเปกเตอร์ชิลหรือเส้นใยเคฟฟ้าเส้นใยดูป้องอะไรเนี่ยนะครับ มันตัวหลายพันนะฮะผมก็เลยไปเอาแผ่นสแตนเลส แผ่นเหล็กนี่ไม่ได้เรื่องครับแผ่นเหล็กหนักก็หนักครับ มันเปราะ.44แมกนัมเนี่ยสี่หุ่นทะลุปลุกโปร่งเหมือนเอาบุหรี่จี้กระดาษเลยนะครับ ไปเอาแผ่นเหล็กสแตนเลสมาทดสอบนะครับทดสอบ ยิงยิงยิงทดสอบอย่างเดียวเลยนะครับจนได้ผลนะครับผมก็เลยมาทำแจกตำรวจกองร้อยผมนะครับ กองร้อยผมแล้วผมทำแจกทุกโรงพักเลยนะครับ สมัยผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมทำแจกทุกสถานีครับ แจกทุกสถานีนะครับแจกทุกสถานีตำรวจเลยนะครับเป็นโล่เวลาไปปิดล้อมคนร้ายอะไรเนี่ยนะครับ มา ในสมรภูมิของทหารก็เหมือนกันครับบางจุดเนี่ย เข้ากำลังเข้าไปเสริมบางจุดก็ไม่มีที่หมอบไม่มีอะไรแต่ทหารเขา จะรู้นะฮะ ทหารเขาจะรู้นะครับเขาจะรู้นะครับทุกคนเสี่ยงชีวิตด้วยกันทุกคนครับ เสี่ยงชีวิตด้วยกันทุกคนนะครับน่าเห็นใจมากๆเลยพี่น้องทหารเวลานี้นะครับ และตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานด้วยนะครับ น่าเห็นใจมากๆเลยครับ ท่านออกไปทำหน้าที่เนี่ยเพื่อประเทศชาติ และมันไม่ใช่ว่า มีหลังคาให้อยู่นะครับต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้องไปซุ่มอยู่ต้องไปหมกตัวอยู่ไหนจะ ทาก ไหนจะลิ้นไหนจะมดไหนจะงู ไหนจะฝนตกหนัก ไหนจะต้องระวังฝ่ายตรงข้ามไหนจะต้องระวังโดรนมันบินมาบอมบนหัวอีก